แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูจากข้าวโอ๊ตง่ายๆเพื่อสุขภาพมาฝากทุกคนค่ะ ก่อนอื่นก็ไปเตรียมฟักทองนะคะ ก็นำไปนึ่งให้สุก แนะนำว่าให้เอามาบดเนี่ยตอนที่มันร้อนๆนะคะ มันจะได้บดง่าย วันนี้เราก็จะทำไม่เยอะนะคะ โชคดีที่วันนี้เรามีฟักทองที่รสชาติค่อนข้างหวานมันนะคะ อร่อยดีเนาะ เพราะฉะนั้นเมนูนี้ก็จะออกมาอร่อยแน่นอนค่ะ บดให้ละเอียดนะคะ ตามที่เราต้องการเลย จากนั้นนะคะก็ไปเตรียมภาชนะที่เราจะใส่ค่ะ ใส่ข้าวโอ๊ตแบบเกล็ดลงไปค่ะ ตามด้วยฟักทอง สัดส่วนก็กะเอาได้เลยนะคะ เราใช้ใกล้เคียงกันนะคะ ระหว่างข้าวโอ๊ตกับฟักทองบดสำหรับของเหลววันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นนมถั่วเหลืองวีซอยนะคะ รสจืดค่ะ ใส่ลงไปให้แบบพอท่วมนะคะ เนื่องจากว่าเราใช้เวลาในการแช่เนี่ยไม่นานมากนะคะ ไม่ได้ทำข้ามคืนประมาณ 5-6 ชั่วโมงก็จะไม่ใส่เยอะนะคะ สำหรับของเหลวเนาะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ปิดฝาเราจะนำเข้าตู้เย็นนะคะ เราทำช่วงเช้านะคะ แล้วก็ช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะคะ ค่อยมาเปิดดูอีกทีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะ ก็นิ่มกำลังดีนะ ไม่เหลวจนเกินไปนะคะ ให้เราคนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง เราลองชิมดูรสชาติค่อนข้างออกไปทางมันๆนะคะ ไม่ค่อยมีความหวาน ถือว่าอร่อยนะคะ เพราะว่ามันจากฟักทองแล้วก็จากตัวนมพืชด้วยนะคะ แล้วก็แบ่งใส่ถ้วยเล็กแล้วก็ใส่ Topping นะคะ เน้นพวกผลไม้รสหวานก็จะยิ่งอร่อยนะคะ อันแรกนะคะ เป็นอินทผลัมหั่นเล็กๆ แล้วก็จะมีอัลมอนด์กล้วยนะคะ เหมาะที่สุดนะคะ กับสูตรนี้หาง่ายด้วยแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ จากนั้นก็โรยด้วยเมล็ดฟักทองอบค่ะ เราอบนานไปหน่อยมันก็เกือบไหม้นะคะ สีออกเหลืองๆเลยค่ะ เป็นเมนูที่อร่อยดีนะคะทุกคน ถ้าใครจะกินช่วงเช้าก็ทำไว้ตอนกลางคืนได้เลยนะคะ แล้วค่อยมาใส่ Topping แต่ถ้าตอนเช้าแล้วยังอยากทานแนะนำให้ใช้น้ำร้อนหรือว่านมร้อนผสมกับข้าวโอ๊ตคนแป๊บเดียวก็จะนิ่มแล้วค่อยใส่ Topping ค่ะ